สวัสดีครับ วันนี้ผมและคณะก้าวหน้าเดินทางมาจังหวัดแพร่ครับ เพื่อมารณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดแพร่ อยู่ข้างๆผมคือคุณสุภวัฒน์ ศุภศิริ หรือสจลี่ ซึ่งครั้งนี้เป็นตัวแทนเป็นผู้สมัครของคณะก้าวหน้าในการลงชิงชัยในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่แพร่ครับ เรามาอยู่ที่นี่เป็นตามแนวทางของคณะก้าวหน้านะครับ เรารณรงค์หาเสียงกันด้วยเรื่องของนโยบาย ดังนั้นเมื่อมาอยู่กับคุณลี่ผู้สมัครนายกอบจที่แพร่ของคณะก้าวหน้าแล้ว ก็ต้องมาพูดคุยกันหน่อยครับคุณลี่ครับ เกี่ยวกับเรื่องนโยบายมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับผม
เป็นจุดขายที่ถ้าได้เข้ามาเป็นนายกอบจแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
ครับผม ก็ขอบคุณครับอาจารย์ปิยบุตรครับ เรื่องหลักๆเลยปัญหาที่ ติดค้างมานานนมในจังหวัดแพร่เลยก็คือเรื่องน้ำ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องน้ำการเกษตร
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยจังหวัดแพร่ของเราหน้าน้ำน้ำหลากครับ
อืม
หน้าหน้าแล้งเนี่ยเหลือ ศูนย์กว่าคิวต่อวินาที
ครับ
ปริมาณการไหลเท่ากับว่าไม่มีเลย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปทำงานนะครับเราอยากจะหาทางครับที่จะมาสร้างแหล่งน้ำเก็บกับน้ำไว้ส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้ชะลอน้ำเนี่ยครับตัวมวลน้ำเนี่ยให้อยู่ในจังหวัดแพร่ได้ถึงอย่างน้อยๆเนี่ยสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
อืม
เพราะอย่างนี้ครับ หลังหลังฤดูทำนาเนี่ย เขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วการปลูกพืชหลังทำนาเนี่ย มันใช้เวลาประมาณสี่เดือน สี่เดือนเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีน้ำ ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับพืชผลต่างๆที่ที่พ่อแม่พี่น้องได้ปลูกไว้เนี่ยก็มีโอกาสรอดแล้วก็ถ้ามีน้ำเนี่ยครับต้นทุนในการเพาะปลูกเอ่ยปัจจัยในการเพาะปลูกเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับตรงนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจังหวัดแพร่เนี่ยจะได้มีกำไรมากขึ้นในการเพาะปลูกนะครับแล้ว
นี่คือตัวแรก
อันนี้คือตัวแรกนะครับหลักๆเลยที่ที่เราตั้งใจแล้วก็จะมีอีกสี่เสาหลัก
ครับ
นะครับที่ที่ที่จะนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนแพร่
ครับ
นะครับก็คือสี่ด้านนะครับด้านที่หนึ่งก็คือสุขภาพด้านที่สองเศรษฐกิจด้านที่สามการศึกษาแล้วก็ด้านที่สี่สิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
ซึ่งด้านสุขภาพเนี่ยครับ เราคิดที่อยากจะทำ ศูนย์ สาธารณสุขระดับจังหวัดและระดับอำเภอโดยที่เราอยากจะเปิดกรอบครับสร้างพันธกิจกับสาธารณสุขแล้ว จ้างบุคลากรเพิ่ม
ครับ
เพื่อที่จะเข้าไปดูแลพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ถึงในครอบครัวเลย
ครับ
นะครับโดยที่เราจะมุ่งเน้นไปก่อนก็คือกลุ่มผู้สูงอายุครับ
ครับ
กลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
ครับ
นะครับ เด็กครับเด็กแรกเกิดเด็กเล็ก
อืม
นะครับที่เราเน้นไปที่กลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นกลุ่มที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรลองคิดดูนะครับสมมุติว่าครอบครัวไหนมีสามคน
อืม
นะครับเกิดประสบปัญหาผู้ป่วยติดบ้านหรือติดเตียงไปหนึ่งคน
อืม
นะครับจะเสียกำลัง
ครับ
ในการออกไปทำมาหากินเสียกำลังในการทำงานแล้วก็จะมีความเครียดมากๆเลยในครอบครัวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเข้าไปบรรเทาแล้วก็เข้าไปเยียวยาแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพในในรพสตเอง
อืม
นะครับ มัน งานมันเกินกำลังก็คืองานมันเยอะเกินถ้าสมมุติว่าเราสามารถนำตรงนี้เข้าไปช่วยบรรเทาแล้วก็เยียวยาในเรื่องภาระที่มันที่มันเกินเกินโหลดของของเจ้าหน้าที่รพสตเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการดูแล
อืม ครับ
สุขภาพแบบแบบ
ครับ
บูรณาการแบบรวมอะครับที่จะที่จะ ทำให้ชาวบ้านหรือว่าพี่น้องจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับได้มีสุขภาพกันที่ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาวะในครอบครัวที่ดีขึ้นด้วย
ครับ
นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านเศรษฐกิจครับ
ครับ
นะครับเศรษฐกิจเนี่ยเราอยากจะสนับสนุนส่งเสริมกลุ่มที่เป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์แล้วก็ กิจกรรมประจำถิ่นนะครับ ให้มันได้ตรงกับความต้องการของตลาด
อืม
นะครับทำยังไงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ไปสำรวจกับคุณธนาธรมาแล้วรอบหนึ่งนะครับที่ศูนย์ประชุมกอเปา
อืม อืม
นะครับที่ที่ตำบลทุ่งโฮ้งในอำเภอเมือง
อืม
นะครับ ในสวนในในในสวนตรงนั้นเนี่ยพื้นที่มันยังเหลืออยู่เยอะครับในลำพังอาคารเนี่ยผมว่าเหลือไม่ต่ำกว่าแปดร้อยตารางเมตร
คือศูนย์นั้นเนี่ยเป็นของอบจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เท่าที่ควร
ใช่ครับยังไม่เต็มศักยภาพ
แล้วทางคุณลี่ตั้งใจว่าจะนำมาทำอะไรครับ
ผมอยากจะเอามาทำให้เป็นเอ่อเป็น แพร่ Creative Park
อืม
ซึ่งใน Creative แพร่ Creative Park เนี่ยครับเราจะรวบรวมทั้งเป็นทั้งศูนย์เรียนรู้
อืม
นะครับศูนย์ช่วยออกแบบสร้างสรรค์
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์ช่วยวิจัยในการที่เราจะพัฒนาหรืออยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น ห้องสมุดมีชีวิตให้กับนักเรียนนักศึกษา
อืม
ที่อยากจะทำเวิร์กช็อปอยากจะทำโครงงานหรือว่าอยากจะพัฒนาต่อยอดความคิดของตัวเองเข้าไปเนี่ยครับสามารถเข้าไปทำในในตรงนี้ได้นะครับเราจะมีตัวอย่างวัตถุดิบตัวอย่างสื่อแล้วก็มีห้องสื่อให้ให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้เข้าไปทำนะครับ
อืม อืม ครับตรงนี้น่าน่าสนใจคุณคุณลี่เพราะว่าแพร่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเลยแล้วว่ามีศิลปินท้องถิ่นอยู่เยอะมากนะครับหลายคนก็เข้าไปร่ำไปเรียนอยู่ในกรุงเทพนะครับบางคนก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องกลับมาบ้านเกิดมาพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของของแพร่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับทีเนี้ยก็เลยมีโมเดลต่างๆเกิดขึ้นแล้วหลายหลายที่โดยประชาชนศิลปินทำกันเอง
ใช่เลยครับ
ในความคิดของคุณลี่คือต้องการให้ไอ้แพร่ Creative Park เนี่ยมาเป็น
ครับ
มาเป็น
มาเป็นเครื่องมือให้เขาครับ
เครื่องมือเครื่องมือนะครับเป็นสนับสนุนหรือเป็นอะไร
ครับ
facilitator ก็คือคล้ายๆว่า
ใช่ใช่
อ่ะถ้ามีใครมีไอเดียคิดอยากทำอย่างนี้มาปรึกษาหารือที่นี่นะครับแล้วก็จะสามารถนำไปคิดต่อยอดอะไรได้นะครับครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยที่โดยที่ พอเขาได้ได้อาจจะเป็นข้อสรุปหรือคำแนะนำ
อืม
ที่กลับไปเพื่อที่จะพัฒนาหรือต่อยอดเนี่ย
อืม
นะครับอบจเนี่ย อาจจะทำหน้าที่ได้เป็นเพียงแค่พี่เลี้ยง
อืม
นะครับโดยที่เราอาจจะ ในเรื่องกระบวนการทำงานในการที่จะดำเนินการเนี่ยเราให้กลุ่มนั้นเนี่ยทำให้เต็มที่เลยเพื่อที่จะได้ดึงเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยให้ได้อย่างเต็มที่นะครับโดยที่อบจเนี่ยก็จะเป็นคนส่งเสริมคนสนับสนุน
อืม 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 อืมแต่ตรงนี้สำคัญ
นะครับโดยที่เตรียมหลายๆอย่างไว้ให้ครับ
สำคัญอยู่คุณคุณลี่คือเอ่อเวลาเราพูดเรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ยจริงๆภาคประชาชนศิลปินเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถนะครับเขามีความคิดสร้างสรรค์เขาทำกันเองอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักปุ๊บส่วนราชการมักจะเข้าไป
ครับ
ข้องเกี่ยวด้วยมาในนามของการร่วมสนับสนุนร่วมกันให้งบประมาณแต่พอไปไปมาๆระบบราชการมันกลืนเข้ามา
ใช่ครับ
มันกลืนเข้ามาจนไอ้ศิลปะวัฒนธรรมตอนแรกที่ต้องการนำเสนอเนี่ยมันกลายเป็นระบบราชการมากจนเกินไปละดังนั้นวิธีคิดอย่างที่คุณลี่ว่ามาเนี่ย เราไม่ได้เข้าไปยุ่งกับเขาเราแค่ว่าถ้าใครมีความรู้ความสนใจความเชี่ยวชาญมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อยากจะทำเราไปสนับสนุนแต่ว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์เป็นหน้าที่ของศิลปินเรื่องของเอ่อพี่น้องประชาชนคนแพร่กันเองนะครับคือรับบทบาทแบบนี้ครับแล้วอันที่สามครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ อันที่สามคือด้านการศึกษา
ครับ
การศึกษาเนี่ยก็สามารถ
อืม
ลิงก์กับแพร่
อืม
Creative Park นี้ได้ด้วย
ครับ
นะครับก็คือในพื้นที่ที่เหลือเนี่ยครับนอกจากจะเป็นห้องสมุดมีชีวิตที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับเราอยากจะเพิ่มความเท่าเทียมในการเข้าถึงสื่อการศึกษาด้วยแล้วก็เป็นการศึกษาทั้งในและนอกระบบอย่างเท่ากันก็คือตรงนี้ครับเราสามารถพอมันมีที่แล้วเนี่ยเราสามารถ
อืม ครับ อืม
ชวนเชิญชวนนะครับคณาจารย์หรือว่า
อืม
อาจารย์ที่มีชื่อเสียง
อืม
ไม่ว่าจะด้านต่างๆเราอาจจะจัดสัปดาห์เคมีจัดสัปดาห์ฟิสิกส์จัดสัปดาห์ภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ครับให้มันเป็นรูปแบบที่น่าสนใจแล้วเราเชิญชวน
อืม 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 อืม
นักนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ห่างไกลนิดนึงนะครับเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้
อืม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในระบบโรงเรียนเป็นระบบเสริมขึ้นมา
ไม่ใช่ครับ เป็นระบบเสริมครับครับ
ครับแล้วก็แต่ว่าเอาอาจารย์ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญคุณครูในหลากหลายที่นะครับที่มีชื่อเสียงที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบรรยายที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเปลี่ยนเป็นธีมแต่ละสัปดาห์เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายนี่สิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ย อาจารย์ปิยบุตรจะเห็นครับว่า
อืม
จังหวัดแพร่ของเราเนี่ยมีภูมิประเทศแบบ
อืม
แอ่งกระทะ
ครับ
ล้อมรอบด้วยภูเขา
อืม อืม
และสิ่งที่อยู่กับภูเขาก็คือป่าครับ
อืม
แล้วณวันนี้ครับมันมีป่าสงวนเข้ามา
ครับ
มันทำให้พี่น้อง ประชาชนคนแพร่เนี่ย
อืม
การที่จะเข้าไปอยู่ร่วมกับป่าหรือเข้าไป ได้ผลประโยชน์
อืม
แบ่งกับป่าเนี่ยในไม่ว่าจะเป็นเชิงเศรษฐกิจหรือว่าเชิงวิถีชีวิตเนี่ย
อืม อืม
บางทีเนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวิธีไอ้ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอยากจะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ทุกพื้นที่ที่ติดป่ารอบจังหวัดแพร่เนี่ยครับ
อืมอืม
ได้มีการประกาศเป็นป่าชุมชนครับเพื่อที่
ครับ
คนเนี่ยสามารถจะเข้าไปหนึ่ง หากินกับป่าได้สอง รักษาป่าในแบบที่ในแบบที่เขาทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมแบบวิถีชีวิตของเขา
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งในป่าเนี่ยนะครับทุกพื้นที่เลยนะครับผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่ต้นไม้กับน้ำมันมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีเรื่องความเชื่อมันมีเรื่องของภูมิปัญญาอะไรอยู่ในป่าด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เราจะทำไปควบคู่กันก็คือสร้างเศรษฐกิจกับป่าแล้วก็จัดการสิ่งแวดล้อมให้มันอยู่ด้วยกันได้
อืม
เราจะทำให้แพร่เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่กับป่าได้ แล้วก็ยังคงรักษาระบบนิเวศที่ดีไว้ได้นะครับ
ครับ แล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งจากสอบถามคุณลี่หน่อยคือเรื่องของการคมนาคมขนส่ง
ครับผม ครับ
ขนส่งสาธารณะเนี่ยตอนนี้เราเราเรามีแนวทางยังไงบ้างฮะถ้าได้เข้ามาเป็นนายกอบจ
ใช่ครับ ณตอนนี้ครับเอ่อเรา
อืม
ออกแบบนะครับแล้วก็วางโครงข่ายเรื่องระบบการขนส่งไว้นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ ผู้คนรอบนอกที่จะเข้าไปในเมืองแล้ว
อืม
อาจจะหนึ่งเจอค่าโดยสารที่สูงนะครับอยู่อำเภอรอบนอกแล้วต้องเหมารถเข้าไปแล้วก็ยังจะต้องไปต่อรถภายในอีกอย่างเงี้ยครับตรงนี้เนี่ยเวลาผู้คนจากพื้นที่อำเภอรอบนอกเนี่ยนะครับได้เข้ามาในเมืองเนี่ยก็จะได้เดินทางอย่างสะดวก
อืม อืม ครับ
คนนักเรียนนักศึกษาในกลุ่มที่ยังอยู่ในต้องเข้ามาเรียนในโรงเรียนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเวลาจะเลิกเรียนจะไปเรียนพิเศษหรือว่าตอนก่อนจะมาโรงเรียนเนี่ยสามารถใช้ระบบขนส่งตรงนี้ได้
อืม อืม
นะครับซึ่งขนส่งตรงนี้เนี่ย เราตั้งใจว่าภายในปีแรกเนี่ยที่เราจะลองวิ่งเนี่ยเราอยากที่จะ เปิดเป็นเป็น free ticket
อืม
นะครับให้คนแพร่ทุกคนเนี่ยได้มาลองใช้นะครับโดยที่ ระบบขนส่งเนี้ยนะครับจะผ่านสิบสไอสิบสถานสถานที่สำคัญ
อันนี้เป็นรถบัส
ณตอนนี้ออกแบบเป็นมินิบัสนะครับอาจจะไม่เกินยี่สิบคนอะไรประมาณนี้ครับ
มินิบัสครับ
สิบ สิบสถานที่สำคัญ
อืม
นะครับแตะทุกโรงพยาบาล
อืม
นะครับแตะทุกโรงเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็ ประมาณน่าจะอีกสักสิบสองสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในตัวเมืองแพร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากแล้วนอกจากพี่น้องคนแพร่เนี่ยจะได้ ความสะดวกสบายในการเดินทางในการขนส่งแล้วเนี่ยนะครับเศรษฐกิจยังมีการกระตุ้นเนื่องจากว่ามีการหมุนเวียนฮะเอาคนจากที่นึงไปลงอีกที่นึงมีโอกาสได้จับจ่ายซื้อของเศรษฐกิจมันก็จะกระตุ้นขึ้นมาแล้วก็รองรับการท่องเที่ยวครับ
ครับ
หลายๆครั้งครับที่ผมได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยว จาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินก็ดีไม่ว่าจะเป็นรถไฟก็ดีนะครับ เขาบอกว่าไม่เขาไม่รู้จะเข้าเมืองยังไง เพราะว่าเขาหาหาระบบขนส่งไม่เจอซึ่งตรงนี้ครับจะตอบโจทย์นะครับ
อืม
จังหวัดแพร่ของเราครับโชคดีมากๆ คือสนามบินเนี่ย
อืม
แทบจะว่าพูดว่าอยู่กลางเมืองเลย
อืมอืม
แต่ว่าพอ ลงมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะออกไปที่พักยังไง ออกไปสถานที่ท่องเที่ยวยังไง
อืม
ถ้าสมมติว่ามีระบบขนส่งตัวนี้มา ผมเชื่อแน่ครับว่าจะสามารถยกระดับเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ได้
ครับ
ครับผม
ครับก็เรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับเราบอกว่าเสรีภาพในการเดินทางเนี่ยเป็นเสรีภาพที่ติดตัวเราแต่ปัญหาคือจะเดินทางอย่างไรนะถ้าไม่มีขนส่งมวลชนนะครับดังนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่
นโยบายของคุณสุภวัฒน์หรือสจลี่เนี่ยนะครับก็คือต้องการสร้างเรื่องระบบขนส่งสาธารณะขึ้นมาในลักษณะที่ทั่วไปเท่าทั่วถึงไปถึงจุดสำคัญสำคัญของจังหวัดแพร่และ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เข้าถึงได้ก็คือเริ่มแรกจะให้ใช้ free ticket ก่อนแล้วหลังจากนั้นไปเรื่อยๆก็เริ่มเก็บค่าบริการนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเลยเนี่ย บางคนบอกเอ้ยเพ้อฝันหรือเปล่าเอาเงินมาจากไหนปีหนึ่งเนี่ยงบประมาณของแพร่ปีปีหนึ่งตกเท่าไหร่ฮะแล้วแต่ละโครงการคิดว่า
ครับ
แบ่งสรรปันส่วนแล้วแล้วสามารถทำได้หรือไม่อย่างไร
ครับผม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกโครงการเนี่ยสามารถเป็นได้จริง
อืม
นะครับเพราะว่าด้วยนโยบายของคณะก้าวหน้าเองเนี่ยครับเรา พูดในสิ่งที่เราทำได้จริงนะครับประชาชนจริงนโยบายจริง
อืม อืม
นะครับกระทำจริงและซึ่งตรงนั้นเราทำได้ซึ่งปีหนึ่งครับตัวอย่างเช่น แพร่ครีเอทีฟพาร์คนะครับแพร่ครีเอทีฟพาร์คเนี่ยเราจะใช้ งบประมาณปีหนึ่งประมาณสิบสี่ล้านบาท
อืม
ซึ่งงบประมาณทั้งปีของจังหวัดแพร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
อืม
ที่เคาะออกมาแล้วเนี่ยครับอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบสองล้านบาท
อืมครับ
เท่ากับว่า เราใช้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วเราสามารถสร้างศูนย์เรียนรู้ที่สามารถมาพัฒนา
อืม ครับ
แล้วก็มายกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นได้สามารถมาติดอาวุธทางปัญญาให้กับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดแพร่ได้ตรงนี้นี่ผมว่าคุ้มมาก
ครับ ครับ ครับ
นะครับและก็ในส่วนไอ้ระบบขนส่ง
อืม
ระบบขนส่งเนี่ยผม ที่ทำทำประมาณการไว้เนี่ยอยู่ประมาณแค่ยี่สิบล้าน
อืม
ยี่สิบล้านเนี่ยได้รถมินิบัสถึงสี่คัน
ครับ
นะครับที่จะกระจายอยู่รอบภายในเพื่อที่จะคอยบริการพี่น้อง ชาวจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ สองอย่างเนี่ยเพียงแค่สามสิบสี่ล้านเองนะครับจากห้าร้อยหกสิบสองล้าน
ครับ
แล้วที่สำคัญครับนโยบายที่จะดูแลคุณภาพของชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือนโยบายด้านสุขภาพ
ครับ
นโยบายด้านสุขภาพตรงนี้ครับเราจะใช้แค่งบปรับปรุง
อืม
สถานที่
อืม
ที่มีอยู่ในอบจ.อยู่แล้วเพื่อเป็น ศูนย์ประสานงานสาธารณสุขระดับจังหวัด
ครับ
แล้วเราอาจจะไป ขอ
อืม
โรงเรียนที่ถูกยุบรวมครับแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยเพื่อทำเป็น
อืม อืม
ศูนย์สาธารณสุข ประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย แต่ละจุดเนี่ยผมคาดการณ์ว่ามันจะปรับปรุงไม่เยอะครับเพราะว่ามันมันใช้เพียงแค่เป็นห้องธุรการ
อืม
ห้องออฟฟิศในส่วนงบประมาณที่จะไปดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยครับนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยเรามีโครงสร้างตัวนี้อยู่แล้วโดยสปสชนะครับ สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับเราเมื่อถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำพันธกิจได้แล้วเราไปทำงานร่วมกับ รพสตที่จะลงไป ลงไปดูแลพี่น้องชาวบ้านเนี่ยนะครับสปสชเนี่ยจะมีเงินสนับสนุนมาให้เป็นเคสเป็นเคสเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันทำในโครงสร้างของประเทศที่มีอยู่แล้วแต่ว่าท้องถิ่นบางท้องถิ่นยังไม่เห็นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ ท้องถิ่นเนี่ยสามารถจ้างบุคลากรทางการ ทางการแพทย์หรือว่าด้านสุขภาพได้เนี่ยเราสามารถจ้างได้ตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วครับนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของหลักประกันสุขภาพเนี่ยมันไปอยู่ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพนะครับซึ่งสังกัดอยู่ในราชการส่วนกลางเพียงแต่ว่าอันนี้เอาเราอบจเนี่ยเราไปประสานงานขอความร่วมมือนะดังนั้นมันก็จะใช้งบประมาณไม่มากนะครับเพียงคือเป็นการประสานงานกันระหว่างราชการส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คุยกันมาถึงตรงนี้คุณลี่ผมถามต่อนิดนึงครับคือคุณลี่เนี่ยเป็นคนแพร่
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อายุสามสิบห้าปีเห็นมาก่อนเกินมานิดหน่อยสามเดือนนะก็
ใช่ครับ สามสิบห้าปีสามเดือนครับ
กฎหมายการเลือกตั้งบอกว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกบริหารเนี่ยนะครับผู้นำฝ่ายบริหารของท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยต้องมีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไป
ครับ
คือเขาเอาไปเทียบเท่ากับรัฐมนตรีนะครับส่วนสจเนี่ยยี่สิบห้าปีขึ้นไปดังนั้นสามสิบห้าปีนี่หมายความว่าเพิ่งพ้นเกณฑ์ลงสมัครไปชิงชัยเป็นตำแหน่งนายกอบจได้สามเดือนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะสอบถามว่า เอ๊ะคิดอะไร เราเริ่มจากเป็นสจนะครับแล้วก็เป็นคนแพร่ที่นี่นะครับแล้วก็ไปร่ำไปเรียนมาสุดท้ายในท้ายสุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาครับเอ๊ะครั้งนี้ฉันต้องอาสาตัวมาลงสมัครนายกอบจละ
ครับผม
ครับ
ก็ได้เป็นสจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับ
ณ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบหก ปี
อ๋อนั่นก็คาบเส้นพอดีนิดนึงกัน
ครับเส้นพอดีเหมือนกันครับผม
ครับครับครับ
ก็ พอมันไม่มีประกาศประกาศเลือกตั้งมาเลย
อืม
นะครับล่วงเลยมาจนอายุมันถึงเนี่ย
อืม
นะครับมันก็เลยได้มีโอกาสแต่ว่าจุดสำคัญ
อืม อืม
ที่ที่มา สะกิดความตั้งใจให้อยากมาทำงานด้านการบริหารเนี่ย
อืม
คือพี่น้องเกษตรกรครับอาจารย์ปิยบุตรครับ ผมเนี่ยนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานบริหารจัดการน้ำ
อืม
ของจังหวัดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
อืม
ซึ่ง เมื่อปีหกสิบ
ครับ
นะครับเริ่มเข้าเอลนีโญเริ่มมีภัยแล้งรุนแรง ปีนั้นเนี่ยครับนะครับช่วงประมาณเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมนี้แหละ พี่น้อง
อืม
ไม่มีน้ำ
อืม
ไม่มีน้ำที่จะมาใส่พืชผลทางการเกษตรของเขานะครับแล้วมันกำลังจะตายเป็นพันๆไร่
ครับ อืม
นะครับณวันนั้นเนี่ยผมทำได้เพียงแค่ประสาน
อืม
รถแบ็คโฮของอบจไปขุด
อืม
ช่องลัดน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ย
อืม
วิ่งมาเติมในในพื้นที่การเกษตรของผมนะครับณตอนนั้นเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยพื้นที่ในเขตสจของผมเนี่ยห่างไกลจากที่ไปขุดเนี่ยหกสิบกิโล แล้วช่องลัดน้ำตรงเนี้ย มันกิโลกว่า
อืม
แต่ผมสามารถขอประสานค่าน้ำมันกับงบเนี่ย
อืม
ผมขุดได้เพียงห้าร้อยเมตรครับ
อืม
แล้วอีก เจ็ดแปดร้อย เมตรที่เหลือเนี่ยอาจารย์ปิยบุตร
อืม อืม
ชาวบ้านเขา
อืม
เขาชวนกันเพื่อที่จะเอามือเปล่า
อืม
มือเปล่าๆเลยนะครับอาจารย์ปิยบุตรลงไปในคลองน้ำ
อืม
แล้วไปขุดอ่ะใช้มือขุดแล้วก็เอาขี้โคลนไปวางอยู่ข้างคลอง
อืม อืม
ขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีก
อืม
ทำแบบนั้นอยู่สามวัน
อืม
ผมเจ็บเจ็บในใจมาก
อืม คือเราเจ็บปวดเลยเราเราเห็นปัญหาแล้วเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้ว
ครับ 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 ครับ
แล้วเราก็ประสานเต็มที่จนได้มาแต่ว่างบที่มันมีมันได้มาแค่ห้าร้อยเมตร
ครับ ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายประชาชนก็แล้วเขาตั้งคำถามไหมว่าเอ๊ะมันมันทำไมมันทำได้แค่นี้ทั้งที่ทำอีกนิดเดียวก็ได้
ใช่ ใช่
แล้วเราก็เจ็บปวดว่ามันไม่มีงบมีได้แค่นี้
มันไม่มีงบด้วยแล้วก็มันไปติดตรงเนี้ยครับเหมือนที่
อำนาจ
อำนาจ
อำนาจเป็นของส่วนกลาง
อำนาจเป็นของส่วนกลางแล้ว
แล้วเราเราไม่มีอำนาจทำ
ใช่คือ
ก็เลยเกิดปัญหา
แล้งจนคนจะต้องเอามือเปล่าเนี่ยไปขุดไปขุดช่องคลองลัดน้ำแล้ว
ครับ อืมอืม
แต่ปีนั้นอาจารย์ปิยบุตรเชื่อไหมครับไม่มีการประกาศภัยแล้งที่จังหวัดแพร่
อืม อืมอืม อืม อืม
มันทำให้
ซึ่งคนประกาศจะเป็นส่วนกลาง
ใช่ครับเป็นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะต้องประกาศได้แล้ว
อืม อ่าเป็นส่วนเป็นส่วนภูมิภาคมาประกาศอืม
แล้วอบตเทศบาลเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่สามารถเอางบที่ไป
ที่ใช้ภัยแล้งมาใช้ได้
สาธารณภัยเนี่ยมาใช้ได้
เพราะว่าก่อนจะเริ่มใช้เรื่องงบสาธารณภัยได้ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องประกาศก่อนว่าเป็นภัยแล้งเพราะไม่ประกาศเงินมีแต่ใช้ไม่ได้
ใช่ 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 ใช่ครับ
เนี่ยฮะมันเป็นอย่างนี้ระบบราชการ
อบจก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ไปดำโคลนไปลุยเลนกันเลยครับอาจารย์ปิยบุตรครับเพื่อที่จะ
ครับ อืม
ได้น้ำมา ก็ได้มาประมาณ
อืม
เมตรหนึ่ง
อืม
ช่องช่องน้ำวิ่งนะครับประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็
อืม
น้ำเนี่ยวิ่งไปสี่สิบเจ็ดกิโลกว่าจะถึงตำบลที่ต้องการน้ำ
อืม อืม อืม
นะครับ
อันนี้ก็เลยเป็นจุดตัดที่ทำให้เราคิดว่าอย่างนี้เราต้องเข้ามาอาสาตัวลงมาสมัครชิงชัยในตำแหน่งนายกอบจ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างน้อยมันน่าจะประสานมันน่าจะพูดคุย
ใช่ครับ
กับระดับผู้ว่าราชการจังหวัดได้มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากขึ้นแต่ว่าในท้ายที่สุดปัญหานี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างนะปัญหาเชิงโครงสร้างคืออำนาจเนี่ยมันไปรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางนะครับส่วนท้องถิ่นอยากจะทำเนี่ยถ้าถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองคิดดูนะสมมติอำนาจในส่วนนี้เรื่องประกาศภัยแล้งก็ดีเรื่องงบประมาณต่างๆก็ดีเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
มาอยู่ที่อบจ.
ครับ
แพร่ อบจ.แพร่เห็นปุ๊บเขาก็จัดการดำเนินได้เลยแต่นี่คือมันเหมือนสภาพว่าเห็นปัญหาอยู่ตรงหน้ารู้วิธีแก้แล้วเหลืออย่างเดียวไม่มีอำนาจทำ
ใช่ อำนาจครับใช่
นะครับดังนั้นปัญหาหลักอันหนึ่งคือมันต้องเอาอำนาจกลับคืนมาที่นี่นะครับแล้วท่านจะเห็นนายกอบจ.รุ่นใหม่ๆท่านจะได้เห็นนายกอบจ.ที่มีความคิดสร้างสรรค์ความรู้ความสามารถและตั้งใจทำงานได้อย่างแท้จริงวันนี้เรามาอยู่ที่
ใช่ ฮงซึงหลวง
โฮงซึงหลวงซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญอยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่เดี๋ยวเราลองเดินชมกันนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ
โฮงซึงหลวงเนี่ยก็เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับที่น่าสนใจของ เอ่อศิลปินพื้นบ้านนะครับที่คิดริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมากันเองนะครับโดยเอาศิลปะวัฒนธรรมของของที่นี่เลยมาใช้นะฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็จะเป็นด้านดนตรี
ครับเป็นหน้าดนตรี
นะครับสล้อซอซึงนะครับโฮงซึงก็คือ
ครับ ครับ
ซึงเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของของเอ่อทางเหนือ
ครับ อืม
นะครับผมซึ่งเอ่อพื้นที่โฮงซึงหลวงเนี่ย
อืม
นะครับก็เป็นพื้นที่เอ่อตัวอย่างที่ดีเลยครับที่เป็นการรวบรวม
อืม
เอ่อประชาชนนะครับในชุมชนให้มาให้มาร่วมเอ่อพัฒนา
อืม อืม
เอ่อชุมชนของตัวเองโดยที่ใช้เครื่องดนตรีเป็นตัวนำ
ครับ ครับ
นะครับผม
เราเราอยู่กับเจ้าภาพผู้ริเริ่มนะครับอาจารย์บอม
ครับผม
สวัสดีครับ
จิร
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศักดิ์อ่ะคุณคุณคุณลี่ลองชวนคุยดูที่มาที่ไป
ครับผม ครับผม ครับนอกจากนอกจากอาจารย์บอมจะเป็นครูเป็นสอนสอนดนตรีแล้วนะครับเรื่องการผลิตเนี่ยอาจารย์บอมแกก็เอ่อควบคุมเองเลยนะครับแล้วก็เอ่อในส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์บอมเล่าดีกว่าว่า
อืม ที่มาที่ไป
เอ่อที่มาที่ใหม่เป็นยังไงนะครับขออนุญาตเชิญครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีอาจารย์ปิยบุตรเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ว่าที่เออท่านผู้สมัคร
ผู้สมัครครับผู้สมัคร
นายกนะครับ ผมจิรศักดิ์ธนูมาศนะครับเอ่อเป็นผู้ก่อตั้งฮงซึงหลวงพร้อมกับชุมชนนะครับ ที่นี่ก็เริ่มตั้งแต่ปี สี่หก แล้วแหละครับ เริ่มจากวิธีคิดที่ว่าเอ๊ะบ้านเราก็มีของดีนะครับ ต้องกลับมาทำกันสมัย โดยที่ใช้ต้นทุนทางสังคมของเราที่มีอยู่เนี่ยภายใต้ทุนทาง ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์เราก็มีวัฒนธรรมเราก็มี เราจะเห็นวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุวัฒนธรรมก็ดี วิถีวัฒนธรรมก็ดีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเรายังขาดการร้อยเรียงแล้วนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ เราก็ยัง ทำรูปแบบเก่าเนี่ยมันอาจจะได้ผลในเมื่อ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้ว แต่รูปแบบใหม่เนี่ยเรายังไม่เห็น
ครับ
ที่จะนำเสนอ ก็อยากจะเห็นว่าเอาเอาเอาวิทยาการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาทำด้วยนะครับ ทีนี้ที่นี่เนี่ย เราเห็นในส่วนของผมจะถนัดเรื่องดนตรีเนาะทั้งทั้งที่เมืองนี้เนี่ยมันจะมีทั้งไม้เหล็กผ้านะครับ
ครับ
ทีนี้ผมถนัดเรื่องดนตรีเนี่ยก็เอาดนตรีมาไว้ตรงกลาง เอาไว้เชื่อมระหว่างผ้าที่นะครับ ที่นี่มีเรื่องราวของไทยยวนด้วยผ้าทั้งสองร้อยปีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ ทีนี้เริ่มจากการผลิตนะครับ เราก็เอาผลิตเครื่องดนตรีเนี่ยเพื่อ เบื้องต้นเนี่ยเราขาดแคลนเครื่องดนตรีเราก็ผลิตใช้เองก่อน ทีนี้ผลิตผลิตได้ก็เอาไปขายจำหน่ายเออมันได้เงินจริงไว้อะไรเงี้ยครับ ก็ เอาไปสู่กระบวนการตลาดขึ้นมา ทีนี้พอพอขายได้ปุ๊บขายในราคาที่พอดี แล้วก็มีคนสนใจนะครับ เราก็ผลิตหลักสูตรการเรียนการสอนขึ้นมา คนก็สนใจที่จะมารอรับเครื่องดนตรีนะครับ เขาก็ถามว่าอาหารที่นี่กินยังไง คนใช้วิถีชีวิตยังไงเนี่ย ก็เลยเริ่มเอาวิถีดั้งเดิมขึ้นมาปัดฝุ่น
อืม
แล้วก็นำเสนอขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็มีคนสนใจเด็กมาเอาเครื่องดนตรีรอรับ พ่อแม่ก็ต้องหาที่กินที่นอนอย่างเงี้ย ก็ต้องทำโฮมสเตย์ขึ้นมาดีไหม
โอ้ได้เป็นที่ท่องเที่ยวอีก
ได้ครับ
โอ้โหสุดยอด
อันดับแรกผลิต อันที่สองคือเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
ทำไมต้องเรียนรู้ตอนเด็กไม่ได้เรียนอะไรเลย เพราะว่าอยู่บ้านนอกเนาะ
ครับ
เอ่อเรียนดนตรีเป็นเรื่องยากมาก แล้วในสังคมก็ยอมรับมาก ยอมรับยากมากนะครับ ทีนี้เนี่ยทำยังไงให้ เอาสองตัวเนี่ยนะครับเรื่องการผลิตแล้วก็เรื่องการเรียนรู้เนี่ยไปเชื่อมโยงเรื่องท่องเที่ยว ดึงยุทธศาสตร์เติมคนเข้าเมืองครับ
ครับ
ทำยังไงให้คนเพิ่มเข้าเมืองไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยออกไปกลับเข้ามาได้ไหม
อืม
แล้วก็ นักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มได้ไหม
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่ที่ได้บอกนะว่า วันนี้เนี่ยเรา ในภาคเอกชนส่วนตัวเราเนี่ยจัดการไม่เพียงพอกำลังไม่พอเพราะฉะนั้นต้องพึ่ง ท้องถิ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากเห็นภาพท้องถิ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาว่าจะมาเป็นโปรโมเตอร์ช่วยผลักดัน สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะต่อยอดต่อเนื่องแล้วก็ให้มันยืนยืนได้ด้วยตัวของของเราเองอีกนะครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์บอมครับผู้ก่อตั้งโฮงซึงหลวงนะครับจริงๆแนวคิดของอาจารย์บอมคิดขึ้นมาเนี่ยเริ่มกันจากเอกชนล้วนๆเลยคิดกันเองทำกันเองนะครับใช้เงินส่วนตัวตัวเองทั้งอย่างทำหมดและผมเชื่อว่าที่แพร่มีคนที่คิดแบบอาจารย์บอมอีกเยอะมากเลยดังนั้นถ้ามีคนคิดลักษณะแบบนี้เพิ่มขึ้นสอดรับกับนโยบายที่ที่คุณลี่แพร่ครีเอทีฟพาร์คออกนะครับแล้วเราอาจจะเชิญอาจารย์บอมในฐานะผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาเป็นแนะนำคนที่ใหม่ๆที่อยากจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แพร่ครีเอทีฟพาร์ค ครับ ใช่ ใช่เลยครับใช่เลย
มันจะมีอีกหลายที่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 เราพัฒนาได้คือมาแพร่เนี่ยผมมาหลายครั้งเนี่ยก็ได้เจอเรื่องราวใหม่ๆทุกครั้งเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมครับถ้าพูดตรงไปตรงมาคือมีของอยู่แล้ว
ครับ มีของครับแพร่เรามีของเยอะ
มีของเต็มไปหมดเลยครับอยู่ที่ว่าจะบริหารจัดการของเหล่านี้ออกไปนะครับในลักษณะแบบใดนะครับซึ่งถ้าหากเราได้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้นักการเมืองท้องถิ่นนะครับรุ่นใหม่ๆที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สามารถทำงานเชื่อมต่อกับศิลปินนะครับกับภาคประชาชนที่จังหวัดแพร่ได้กับประชาคมต่างๆที่อยู่ที่แพร่ได้ก็จะเป็นโอกาสดีที่ได้ได้ร้อยรัดประสานงานกันเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการที่เราไลฟ์สดนะครับจากที่โฮมซึงหลวงนะครับที่จังหวัดแพร่ที่อำเภอลองนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทั้งจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยรวมทั้งที่จังหวัดแพร่วันที่
หลวง
ยี่สิบ ธันวาคมนี้จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราไม่ได้เลือกตั้งนายกอบจและสจมาเกือบสิบปีแล้วนะครับดังนั้นครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญถ้าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านเกิดของท่าน ต้องกลับมาใช้สิทธิ์กันครับครั้งนี้ไม่มีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะฮะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมท่านต้องอยู่ที่ภูมิลำเนาของท่านที่ตามที่ท่านมีทะเบียนบ้านท่านถึงจะได้ใช้สิทธิ์นะครับ ยี่สิบ ธันวาคมนี้จดเอาไว้กาปฏิทินเอาไว้เลยครับว่าต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยบางทีอาจจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่บ้านเกิดของท่านได้เลยเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเริ่มต้นได้ที่จังหวัดแพร่ทางคณะก้าวหน้าขอฝากผู้สมัครนายกอบจนะครับของทางคณะก้าวหน้าที่จังหวัดแพร่ด้วยคือคุณสุภวัฒน์ ศุภศิรินะครับหมายเลขสามหรือสจลี่เคยทำงานมีประสบการณ์มาแล้วรู้รู้เส้นทางต่างๆรู้ระบบราชการดีแล้วครั้งนี้จะขออาสาตัวเป็นฝ่ายบริหารเองสนับสนุนคนรุ่นใหม่เข้ามาพัฒนาจังหวัดแพร่ครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนครับและเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ รู้ครับ